ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะนำอนุพันธ์มาประยุกต์แก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ ซึ่งก็มีสูตรอธิบายให้เรา แล้วก็มีข้อที่ควรทราบ ซึ่งนักเรียนสามารถอ่านเองได้นะครับ เดี๋ยวครูสรุปให้ฟังเลยนะครับ เวลาไปเจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้ อันดับแรกนะครับ โจทย์จะให้สมการการเคลื่อนที่มา นักเรียนหาที่โน้ตเอาเองนะครับ เขาจะให้สมการการเคลื่อนที่มา ตัวย่อที่ใช้ก็คือจะเป็นตัว S นะครับ สมการการเคลื่อนที่มา จากนั้นพอเราหาสมการการเคลื่อนที่ได้แล้ว โดยส่วนใหญ่โจทย์จะให้มานะครับ ถ้าเราดิฟหนึ่งครั้งจะได้ความเร็ว ดิฟหนึ่งครั้งจะได้ความเร็ว ตัวย่อใช้ตัว V นะครับ และถ้าดิฟต่ออีกหนึ่งครั้ง รอบนี้จะเป็นความเร่งนะครับ ตัวย่อคือตัว A นะครับ หัวข้อนี้มีอยู่แค่นี้เลย ถ้าโจทย์ถามหาอะไรหนูก็ทำการดิฟตามที่เขาต้องการนะครับ ทีนี้ความเร็วเด็กๆพอจำได้ไหม ความเร็วหน่วยเป็นอะไรครับ หน่วย
เมตรต่อวินาที
เยี่ยมมาก ฟิสิกส์เกรดสี่ไปเลย ต่อไปความเร่ง
เมตรต่อวินาทีกำลังสอง
เมตร จบไหม จบ อันนี้คือหลักการ อ่ะ ใครอยากเข้าห้องน้ำเชิญครับ แต่เดี๋ยวครูจะไปต่อนะ เดี๋ยวกลับมาตามที่เพื่อนนะครับ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าตอนนี้ครูกำลังอัดวิดีโออยู่ เพราะว่าหลายห้องสำหรับหัวข้อนี้อาทิตย์นี้ขาดเยอะ เดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่งลิงก์ให้อีกครั้งหนึ่ง ก็คนที่จะติดอยู่ในกล้องแน่ๆเลยคือเอกอนันต์หนึ่งคนนะครับ แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ผมสั้น อ่า นะฮะ
อาจารย์หนูอยากติดบ้าง
มานั่งตรงนี้ <laughs> ติดนะฮะ เอกอนันต์อ่ะมาไม่เป็นไรนะครับ จะเห็นข้างหลังนะฮะ อ่า ตอนนี้เห็นหน้าละ อ่ะ มาดูโจทย์ข้อแรกนะครับ เพราะว่าหลายคนไม่ได้มานะครับ ครูก็เลยตั้งใจจะอัดวิดีโอไว้ แต่ว่าตอนที่สอนห้องหนึ่งกับห้องสามมาลืม iPad ก็เลยเป็นห้องสองที่โชคดีนะครับ โบกมือทักทายห้องหนึ่งห้องสามหน่อยเร็ว เฮ้ <laughs> น่ารักมาก อ่ะ ดูข้อนี้นะครับ ในส่วนของข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าวัตถุชิ้นหนึ่งเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงเป็นระยะทาง S เมตร ในเวลา t วินาที ซึ่ง อ่ะ ทุกคนดูนะครับ ใครตั้งใจ ซึ่ง S เท่ากับ t ยกกำลังสามลบ สาม t วัตถุนั้นจะมีความเร็วขณะที่ t เท่ากับ ห้า เท่ากับกี่เมตรต่อวินาที เห็นสมการ S มันคือสมการอะไรนั่นเอง การเคลื่อนที่ แต่โจทย์ถามหาความอะไร
ความเร็ว
แสดงว่าดิฟกี่ครั้ง
หนึ่งครั้
พอดิฟเสร็จแล้วแทน
ง
t ด้วยเลข
เลขห้า
โอเค ไปดูกันนะครับ number one ข้อที่หนึ่ง โจทย์ให้มาคือ s เท่ากับ t กำลังสามลบ สาม t ไว้นะ อ้าว ดิฟเลยวิธีทำ ดิฟจาก s ก็จะกลายเป็น v t กำลังสาม ดิฟแล้วได้ ได้ สาม t กำลังสองลบ
ลบสาม
ลบสาม โอเค จากนั้นแทน t ด้วยอะไรโจทย์บอก
ห้า
แทน t ด้วยห้า ก็เป็นเขียนตัว v และขีดลงมาตรงๆนะ t เท่ากับห้า จะได้เป็นสามคูณห้ากำลังสองแล้วลบอะไรครับ ลบสาม จากนั้นคิดเลขครับ ห้ากำลังสองได้
ยี่ห้า
ยี่สิบห้าคูณสาม ลบสามเหลือ
เจ็ดสิบสอง
หน่วยก็คือเมตรต่อ
วินาที
จบแล้วข้อหนึ่ง ยิ้มออกสอบหนึ่งข้อ ฟังก์ชันแบบนี้เลยนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เลขสาม มันอาจจะเป็นเลขสองอ่า ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ เรียบร้อยนะครับ ดิฟธรรมดาแล้วก็แทนค่านะ ถัดมาข้อที่สองครับ ขยับมาดูข้อที่สอง ข้อที่สองโจทย์บอกเอาไว้ว่า การโยนลูกบอลขึ้นไปในอากาศในแนวดิ่ง มีสมการการเคลื่อนที่เป็น s เท่ากับ แปดสิบ t ลบ สิบหก t กำลังสอง เมื่อ s เป็นระยะทางมีหน่วยเป็นเมตร และ t เป็นเวลามีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ จงหาความเร็วของลูกบอลขณะที่อยู่สูงจากพื้นดิน หกสิบสี่ เมตร ครูถามว่า หกสิบสี่ ที่เขาให้มาเป็นตัวแปรตัวไหน
E S
S นะครับ แสดงว่าตอนนี้เรารู้แค่ S กับ S อ้าว เกิดอะไรขึ้น อ่ะ มาดูนะครับ สำหรับข้อที่สอง พร้อมนะ ข้อที่สอง อันดับแรกตั้งก่อนเลยนะครับ สมการการเคลื่อนที่ที่เขาให้มาคือ s เท่ากับ แปดสิบ t ลบ สิบหก t กำลังสอง อ่ะ วิธีทำ เขาต้องการหาอะไรครับ ข้อนี้
หาความเร็ว
หาความเร็ว แสดงว่าเราต้องอะไรก่อน ดิฟ จาก s พอดิฟก็จะกลายเป็น v อ่า ตัวแรก ดิฟได้เป็นอะไรนะ
แปด
แปดสิบ ลบ
สิบ สามสิบสอง
สามสิบสอง t อันนี้คือสมการความเร็ว โดยปกติเราจะหาได้เราต้องแทนค่า t ถูกเปล่า
ใช่ค่ะ
แต่เขาบอก t มาไหม
ไม่บอก
ไม่ได้บอก เขาบอกอะไรมาแทน
เขาบอกเอ
s เขาบอก s มาแทน แสดงว่าเราต้องเอากลับมาแทนข้างบนนะ เพื่อแก้สมการนี้แล้วหาค่าค่า t ออกมานะครับ เอาตัวนี้มาคิดนะครับ s ของเราเป็นเท่าไหร่กันลูก
หกสิบสี่
หกสิบสี่ เท่ากับ แปดสิบ t ลบ สิบหก t กำลังสอง เป็นสมการกำลังสอง เวลาจะหาคำตอบต้องทำฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้เป็น เป็นศูนย์แล้วก็แยก factor ครูพบว่าหน้ากำลังสองครูเป็นลบใช่เปล่า ครูก็เลยย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เป็น สิบหก t กำลังสอง แปดสิบ t มันบวกอยู่ ครูก็ย้ายตามมาเป็นลบ แปดสิบ t ส่วน หกสิบสี่ มันอยู่ก่อนแล้ว และมันก็ให้ค่าเป็นบวก หกสิบสี่ ทีนี้ฝั่งขวาของครูเป็นอะไรแล้ว เป็นศูนย์แล้ว พร้อมที่จะแยกตัวประกอบได้แล้ว แต่ถ้าจะแยกจากพหุนามนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขมันเป็นยังไงลูก มันเยอะ ซึ่งมันก็จะแยกยาก ดังนั้น ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราก็จะต้องใช้วิธีการคือลองหาเลขสักตัวหนึ่งซิที่สามารถหารได้ลงตัว
แปด
มีมากกว่าแปด
สิบหก
สิบหก ใช่ครับ เวลาหารก็ต้องหารทั้งสมการนะครับ ตัดตัดเหลือ t กำลังสอง แล้ว แปดสิบ หาร สิบหก ได้เท่าไหร่ล่ะ ติ๊กตอกได้ ห้า t บวก
บวกสี่
บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์ อันนี้คือแยกได้แล้วนะครับ ในข้อสอบไม่ได้ยากขนาดนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นคู่มือเตรียมสอบ เหมือนที่แจ้งไว้แต่ตอนแรกอาจจะมีข้อยากข้อง่ายปะปนกันไปเนาะ ทีนี้แยกออกมาวงเล็บแรกเป็นอะไรดีเอ่ย t ลบ ลบ คูณกันต้องได้สี่ ลบหนึ่งกับลบ
สี่
สี่ ลบหนึ่งคูณลบสี่เป็นบวกสี่ถูกต้องไหม
ถูก
ลบหนึ่งบวกลบสี่เป็นลบห้าถูกต้องไหม
ถูก
แก้ออกมา t ตัวแรกได้เป็น
เป็นหนึ่
เป็นหนึ่ง
ง
อีกตัวหนึ่งเป็น
สี่
สี่ เย้ แสดงว่าเราได้ t สองตัวนะ เราก็จะเอา t ทั้งสองตัวนี้ กลับไปแทนในสมการความเร็ว ตรงนี้ ตัว v นี้นะครับ พร้อมนะ อ่ะ เอากลับมาแทนนะครับ ตัวแรกครับ v เมื่อ t เท่ากับหนึ่ง แทนค่าลงไปนะครับ ก็เป็น แปดสิบ ลบ ลบ สามสิบสอง คูณ คูณ คูณอะไรฮะ คูณ แทน t เป็น หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราคิดเลขออกมาว่าได้เท่าไหร่ มันก็คือ แปดสิบ ลบ สามสิบสอง นะครับ ได้เป็น สี่สิบแปด หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที อีกตัวหนึ่งครับ รอบนี้แทน t ด้วยเลข สี่ ถูกไหมครับ ก็จะได้เป็น แปดสิบ ลบ สามสิบสอง คูณ สี่ สามสิบสอง คูณ สี่ มีค่าเป็น
ร้อยยี่สิบแปด
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหลือ
สี่สิบลบ
ลบ สี่สิบแปด เมตรต่อวินาที นักเรียนนึกถึงความเป็นจริง เราโยนลูกบอลขึ้นไปอ่ะ แล้วมันก็ตกลงมา ความเร็วมันจะติดลบได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ลบ สี่สิบแปด นี้ไม่ใช่คำตอบ คำตอบจึงตอบ สี่สิบแปด นั่นเอง อันนี้คือข้อสอบที่อยู่ในแบบฝึกหัดเวลาไปแข่งขันภายนอกเห็นไหมฮะ จะได้มาสองคำตอบ มันก็ต้องมาคิดถึงหลักความเป็นจริงอีกว่า ความเร็วมันติดลบได้ไหมนะครับ อ่า เรียบร้อย ข้อนี้สบาย ใครไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมีลิงก์ให้ในตอนท้ายนะครับ อ่า มีลิงก์ให้ตอนท้ายสำหรับหัวข้อนี้ เพราะว่าสัปดาห์นี้นักเรียนขาดค่อนข้างเยอะ บ้านใครได้รับผลกระทบน้ำท่วมไหม บ้านครูยกก่อนเลยนะ ไม่ได้ท่วมแต่ว่ารอบๆนี่คือมาโรงเรียนเมื่อเช้า บ้านอยู่มาบตาพุธใช่ไหม ปกติเนี่ยใช้เวลาขับรถประมาณ ยี่สิบ นาที ให้ทายเมื่อเช้าใช้เวลาจากบ้านมาโรงเรียนกี่ชั่วโมง
สอง
สองชั่วโมง ยี่สิบโล สองชั่วโมง คือมันมาตามทางปกติไม่ได้ที่เคยมา มันต้องอ้อม อ้อมจักรวาลชุบแป้งทอด อ้อมแล้วอ้อมอีก ผนวกกับเมื่อเช้ารถติดนะครับ ทุกคนก็เลี่ยงเหมือนกันหมด โอ้โห สองชั่วโมง เกือบไม่ทันเข้าแถวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถัดมา มาดูข้อที่สามครับ ข้อที่สาม ข้อที่สาม โจทย์บอกว่า อนุภาคชิ้นหนึ่งมีความเร็ว v เท่ากับ สอง ที กำลังสอง บวก ห้า ที ลบสอง จงหาความเร่งเมื่อ t เป็น สอง ครูถามว่าเขาให้ความเร็วมาแล้วเราจะหาความเร่ง แสดงว่าเราต้องดิฟกี่ครั้ง
หนึ่งครั้ง
กี่ครั้ง
หนึ่งครั้ง
ครั้งเดียวหรือสองครั้ง
หนึ่งครั้ง
ใครตอบครั้งเดียวยกมือ ยินดีด้วยตอบถูกครั้งเดียว เพราะเขาให้อะไรเรามา ความเร็วเขาหาความเร่งก็ดิฟหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็นสมการการเคลื่อนที่หาความเร่งต้องดิฟกี่ครั้ง สองครั้ง เพราะนั้นเริ่มนะ อ่านักเรียนดิฟรอครูเลย ไม่ยากไม่ยาก ข้อสามนะคะ เขาให้ v มาเท่ากับ สอง t กำลังสอง บวก ห้า t ลบสอง เขาต้องการความเร่ง หนูก็ทำการดิฟเลยจาก v ก็เปลี่ยนเป็น a ดิฟตัวแรกได้เป็น สี่ t ลบบวก ห้า แทน t ด้วยเลข สอง สี่คูณสองเป็น แปด แปดบวกห้าได้ สิบสาม หน่วยเป็นเมตรต่อ จบ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ช่วยกันนะครับ จะได้ไหว จะได้ไหว เพราะหมดไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับ ได้นะ ได้นะ ถัดมา อย่าพึ่ง อ่ะ ขอโทษนะ <laughs> อย่าพึ่งนะครับ ถัดมาข้อสี่ไปได้ยัง ไปแล้วนะ ข้อสี่เขาบอกว่าปล่อยวัตถุจากที่สูงลงสู่พื้นดิน วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทาง s เท่ากับ สิบหก t กำลังสอง สี่จุดหนึ่ง ระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้หลังจากปล่อยไป ห้า วิ ข้อนี้ต้องดิฟไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแทนค่าได้เลย ข้อนี้แทน t เป็นเลข
ห้า
เยี่ยมมาก แสดงว่าเข้าใจ สิบหกคูณห้ากำลังสอง ได้เท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอก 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 สี่ร้อย ข้อนี้หน่วยเขาไม่ได้ให้มาเนาะ แต่ก็น่าจะเป็นเมตรแหละนะครับ อ่านนะครับ ต่อมา สี่จุดสอง เขาบอกว่าความเร็วขณะ t เท่ากับ สาม แสดงว่าดิฟกี่ครั้ง หนึ่งครั้งจาก s ก็เปลี่ยนเป็น v ดิฟแล้วได้เท่าไหร่ สามสิบสอง t แต่เราแทน t เป็นเลข สาม ก็ได้เป็น สามสิบสอง คูณ สาม ต่อ เก้าสิบหก หน่วยเป็น
เมตรต่อวินา
ครับผม เมตรต่อวินาที ใครเอาผ้าพันคอเพิ่มไป เอามาคืนจานเปิ้ลด้วย ผ่านนะครับ ต่อไป สี่จุดสาม เขาให้เราหาความเร่งขณะ t ใดๆ เมื่อไหร่ไปเจอโจทย์ t ใดๆ ก็คือไม่ต้องแทนค่านะครับ ดังนั้นถ้า สี่จุดสอง v เท่านี้แล้ว สี่จุดสาม ต่อได้เลย ดิฟต่อ a ก็จะเท่ากับ สามสิบสอง ตอบได้แล้ว หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ก็ดิฟต่อจาก v ได้เลยนะครับ และข้อสุดท้าย สี่จุดสี่ เขาถามความเร่งขณะ t เป็น สิบ แสดงว่าเราต้องแทน t เป็นอะไรครับ เป็น สิบ แต่ความเร่งมันมีตัว t ให้เราแทนไหม ไม่มีก็ตอบ สามสิบสอง เมตรต่อวินาทีกำลังสองเหมือนเดิม เพราะมันไม่มีให้แทน จบแล้วนะครับ สำหรับข้ออื่นๆ ต้องลองทำด้วยตนเองก่อนนะครับ แล้วก็เวลาที่เหลือนักเรียนลองเคลียร์งานของเดิมนะครับ ว่าตัวเองหน้าไหนยังไม่เรียบร้อยจัดการให้เรียบร้อย